น่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งความสั้นความโค้ง พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู หมายเป็นตาย่านสิใส่ <laughs> แดงแจกว่า โอ้ยมันไหลลงพี่น้องเอ้ย เสร็จได้บัดนี้ ตอนนี้ย่อถ่ายมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นกำลังสิถอยกลับมาเนาะ เบิ่งกันพี่น้องมันสิได้หรือบ่ตีนหนามันไปมันชีวิตแล้วตีนหนามันพี่น้อง เอารถ รุดมายกถ่ายออกพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับบ่าวบุญเพ่งอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย <coughs> มีเรื่องกลุ่มมุกกลุ่มใจอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เหตุงานแล้วผัดค่ำแล้วผัด ได้ย่างมาพี่น้อง ตอนนี้ เพิ่นผู้อยู่นำกันนั่น กำลังไปหาเฒ่าแก่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้รถเฮามันมาบ่ได้เนาะมันติด มันเงี่ยงลงเคงลงมันสิตกภูพี่น้องเอ้ย เงี่ยง บ่กล้าขับบ่กล้าเสี่ยงแล้วก็ ไปหาเฒ่าแก่ โอ้ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยหาก็เลิกงานเนาะเก็บมักพริก บ่อนที่พ่อน้องเดือนเคยถ่ายให้เบิ่งแหละพี่น้องเอ้ยมัน เป็นทางขึ้นไปแล้วมันหักศอกเนาะเพิ่นถอยลงมาเพิ่นผัดบ่เบิ่งซะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เป็นผ้าวมันค่ำเนาะ เพราะว่า ลงทั้งตีนหน้าตีนหลังเนาะพี่น้อง เงี่ยงเบิดซองตีนเลย จักสิเอาขึ้นวิธีใดไปเนี่ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้มันสั้นบัดนี้ มันสั้นจุกลกอยู่ เทิงสั้นเทิงโค้ง ยากะเครื่องถังพี่น้องเอ้ยมีน้ำยาอีกในทางรถก็ได้ ตอนนี้ เพิ่นกำลังไปหาเฒ่าแก่ หาวิธีเอาขึ้นบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ สวยตอนค่ำ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะพอน้องเดือนสินำไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิเอาขึ้นวิธีใดเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้พอน้องเดือนกำลังย่างไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ลูกชายเฒ่าแก่เพิ่น แล่นมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ พอเดือนก็สิแล่นไปก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยมาฮอดเลย รถก็เจินเทินอยู่พี่น้องเอ้ยเงียงเลงเคงอยู่ ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย มันจะเอาขึ้นวิธีใด มันเงียงแห้งได้พี่น้องเอ้ย เสียวขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งความสั้นความโค้ง พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู หมายเป็นตาย่านชื่อใส่ <laughs> แดงใจว่า มันไหลลงพี่น้องเอ้ย เสร็จนะได้บัด นี่ก็สั้นขนาดเลย มาเก็บหมักพริกพี่น้องมื้อนี้ พวกหมักพริกพวกอันนี้ก็ เต็มอยู่ในรถนี่พี่น้องเอ้ย เป็นไรคนอ่ะ
บ่ได้ต้องมาเอารถโฟล์คลิฟต์มายก
<laughs> ต้องเอาพวกลิฟต์มาโยกสิ
ทางนั้นแล่นมาโดดขึ้นรถสิครับเลย
หัว ลงนี่พอแห้งเล่น
ลงแท้
สั้นแห้งมันสิบึ้มลงนี่เลยเด้นี่ มันเงียงแห้ง ตีนหนามันก็ตกพี่น้องเอ้ยมันเป็นผัก พอแถวนี้มันบ่มีคอนกรีตเนาะมันเป็นขี้ดินล้วนแถวนี้ เงียงเลยพี่น้องเอ้ย
ลิฟต์มายกได้ไหม
เออโหมึงดู หลุดขอบลงมานี่ก็หลายเทื่อแล้วนี่มันเขาไต่ขอบลงมานี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งหนทางเขาเที่ยวจนมา
เอาก็สละใจ
อืม มันเริ่มเจือนลงไปแล้วนี่
รถบาดนี้มันลงเลย โอ้ รถหลายแท้
มันเงียงออกลายมันออกลายแล้ว กับมันไหลออกมาเด้มันไหลลงมาเด้มันนี่เห็นบ่นี่ห้อยมันไหลลงมา ปกติอยู่นี่ก็ มันเงียงแห้งนี่พี่น้องเอ้ยก็สีอัน บ่นะก็ได้ มันสั้นแห้งเนาะ คือมันต้องหรือว่า สิไปหนาหรือถอยหลังก็เสี่ยงพี่น้องเอ้ย เช็ดเอาใดเนาะบาดนี้ ไปหนาก็ เสี่ยงแบบว่าท้ายมันสิขวัดขวัดแล้วบ่ขวัดซื่อๆพี่น้องเอ้ยขวัดแล้วไหลลงน้ำท้ายก็ได้ คันถอยหลังจะสิเป็นอะไรเนาะ ถอยหลังนี่บางเทื่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เด้เด้
<laughs> เพิ่น เพิ่นสิไปแล้วได้
เด้อันเด้อันเด้
เอ้าคือบ่ให้เราไป ย่าน
ฟกลิฟฟกลิฟฟกลิฟโอเค แต่จะมิน
<laughs> มันเงียงแห้งเนาะ บ่กล้าไปเนาะ กลับพี่น้องเอ้ยบ่ได้ครับ บ่กล้าเฮ็ดมันมันมันเงียงแห้ง
매일 아직 뭐 온 거 없어요? 응?
<laughs>
예.
บ่เข้าใจ <laughs> ไป กลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ตะเวนตกดินแล้วเนาะ กำลังว่าสิหุงข้าวไว้ เนาะทุกคน ตอนนี้ก็ ฮอดตอนเช้าแล้วเนาะ เมื่อวานนี่พยายามเอาอัน ลูกเฒ่าแก่เพิ่นมาเพิ่นพยายามจะขับออกแต่ว่าบ่กล้าพี่น้องเอ้ย ก็มันค่ำมันมืดแน่ ตอนนี้ก็เฒ่าแก่เพิ่นเอารถดุดเพิ่นใหญ่เพิ่นมาพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งสถานการณ์เนาะ เพิ่นฮักก็มาพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิว่าแนวใด รถก็ยังเงียงจนเทินอยู่เทิงบ่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ เพิ่นสิเอาวิธีใดเนาะ ตอนนี้ย่อท้ายมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นกำลังสิถอยกลับมาเนาะ เบิ่งกันพี่น้องมันสิได้หรือบ่ตีนหน้ามันไปมันชีวิตแหละตีนหน้ามันพี่น้องเอ้ย เอารถ ดุดมายกท้ายออกพี่น้องเอ้ย ว้า <laughs> ได้แล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เรียบร้อย บ่อนมันลงพี่น้องเอ้ยผู้จะเป็นคุ้มลงผู้ เอารถจุดใหญ่มายก
ถ่ายรถดุดให้เพิ่นเบิ่งแหน่
<laughs> ฮะ
ถ่ายแล้วบ่รถดุดน่ะ
ถ่ายแล้วรถดุดใหญ่เพิ่นคักก็ดอกผู้
สะออนรถดุดเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยซื้อมาใช้งานน้อยเดียว
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย มัน มันสิมันสิลงนี่พอแห้งเลยมื้ออันนะใครแต่ฝนบ่ตกเนาะ
เกือบแม่น เกือบแม่นข้อยบ่ได้กลับลาว
เออ <laughs> วันนี้นอนบ่หลับเบิดคืนพี่น้องเอ้ย เอาก็บัดนี้สิเอาหมักพริกขึ้นแล้วก็สิมาหาเอากระตามาเก็บหมักพริกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็ถอยหลังแล้วพี่น้องเอ้ย สิพากันกลับไปหาเอาบักกะตามาเก็บบักพริกคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง นี่เนาะที่มันเป็นตาย้านก็มันเป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยทางมันหักแขนศอกพี่น้องเอ้ย แบบว่า ถ้าถอยบ่ตรงก็แม่นมีแต่ตกอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยนะเบิ่งดูหนทาง เกือบบ่ได้อั่น กลับพี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับเบิดคืนเป็นอันนั้นนำรถ เพราะว่ามันเงี่ยงอยู่เนาะ สมมุติว่าเป็นมาจักสิเป็นแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บบักพริกคือเก่าบาดนี้ก็ได้ เวียกงานของพ่อน้องเดือนก็สิประมาณนี้เนาะ เฒ่าแก่ ไปแต่เพิ่นมีรถไถใหญ่พี่น้องเอ้ย รถไถใหญ่เพิ่นยกปลิวแว่งโลด อะไรก็สิพากันกลับบาดนี้พี่น้องเอ้ย จะได้ก็กราบ สบายดีสุขุทุกคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องพ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้พ่อน้องเดือนก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง